สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็ มีเหรียญมาให้ชมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น เหรียญพระพุทธ เหรียญโล่พระพุทธ ก็อยู่ในชุด เบญจภาคี เหรียญพระพุทธ ยอดนิยมนะครับ หนึ่งในนั้นก็ต้องมี หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง อาจจะไม่ทันรุ่นแรกแต่เป็นเหรียญ ย้อนยุคที่เหมือนรุ่นแรกนะครับ ก็สวยงาม พุทธคุณเหมือนกัน สำหรับคนที่มีงบน้อยก็ เช่าหาบูชาไปขึ้นคอกันได้ นะครับ ก็มีสองเนื้อให้ดู พอดีเช่ามาไปวัด พนัญเชิงมานะครับ มีเนื้อทองเหลือง แล้วก็ นี่กล่องทางวัดก็จะเป็นอย่างนี้ ทองแดงลมดำ ข้างล่างเหรียญ สวยงามครับ นี่ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมไปใส่กรอบเรียบร้อย ขึ้นคอสวยงาม ของพ่อโตวัดพนัญเชิง พระพุทธยอดนิยม แล้วก็ได้อย่างมาก็เป็นแหวน สวยดีครับ แหวนของทางวัดเลย นี่ข้างในก็มี ยันวัด สวยดีครับ หยินหยาง และพูดถึง เหรียญพระพุทธ อีกเหรียญหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ในเบญจภาคีก็ต้องเป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธร เหรียญโล่เล็กนะครับ เป็นเหรียญลงยาย้อนยุคเหมือนกัน สวยงาม นะครับ หลวงพ่อโสธร นี่เอามาสองสี นี่ สวยงามเลยทีเดียว เหรียญหลวงพ่อโสธร แล้วก็อันนี้คือย้อนยุครุ่นหนึ่งเลย นี่อยู่ในชุดเบญจภาคี สองสี่หกศูนย์ รุ่นหนึ่ง ชัดเจน หลวงพ่อโสธร ก็คลิปสั้นๆนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆชมกัน เผื่อใครไม่มีโอกาสได้ไป ก็ เอาไว้ดู ศึกษาหาข้อมูลว่าเป็นยังไง นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ